องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช จัดโครงการเสวนาโลกเปลี่ยนต้องเรียนรู้ในตอนสื่อสารเพื่อโลกที่สดใสที่พิพิธภัณฑ์พระราม 9 องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหวังเป็นเวทีในการส่งเสริมการสื่อสารวิทยาศาสตร์โดยงานเสวนาในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ 5 ท่านมาร่วมแชร์ประสบการณ์การสื่อสารนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รวิน ละวิวงศ์ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติคุณศศินเฉลิมลาภประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรคุณสุวัฒน์อัศวชัยชาญบรรณาธิการบริหารนิตยสารสารคดีคุณณภักดิ์ กรรณสูตรผู้จัดการฝ่ายปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.บริษัทปตท.จำกัดมหาชนและคุณชนินทร์สุริยกุลณอยุธยาหัวหน้ากองการสื่อสารวิทยาศาสตร์องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติโดยวิทยากรทั้ง 5 ท่านนะคะถือว่าได้มาร่วมกันแบ่งปันและสื่อสารถึงสถานการณ์สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันรวมทั้งได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสร้างความตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รวิน รวิวงศ์ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้กล่าวว่าการเสวนาในครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการโลกเปลี่ยนต้องเรียนรู้ซึ่งจัดขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางในการสื่อสารการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และลบความเชื่อที่ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่เข้าใจยากซึ่งความจริงแล้ววิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของมนุษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อมในการดำเนินชีวิตซึ่งความรู้ความเข้าใจในวิทยาศาสตร์จะทำให้เราสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกและรู้เท่าทันเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้
การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในเรื่องการสื่อสารวิทยาศาสตร์ให้กับสังคมนะครับวันนี้เราก็จัดเสวนา เรื่องของการสื่อสารเพื่อโลกสดใสขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับโดยมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเรามีวิทยากร ที่มีชื่อเสียงหลายท่านนะครับมีทั้งพี่ศศินจากมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับแล้วก็มีจากทางปตท.นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ประสบความสำเร็จในการนำป่าเข้ามาสู่ในเมืองนะครับแล้วก็ยังมีทั้งบก.ของนิตยสารสารคดีซึ่งว่าเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือมากนะครับ ทุกๆองค์กรที่เข้ามาร่วมกันเสวนาในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะสร้างความตระหนักนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้กับสังคมไทยเราเชื่อว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของคนทุกๆคนนะครับซึ่งมามีส่วนสำคัญในการที่จะ กระทบกับการดำเนินชีวิตของพวกเรานะครับเราอยากสื่อสารในลักษณะที่ว่าหนึ่งคือต้องมีความจริงมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์มีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับ นะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากเพราะว่าในการสื่อสารในปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริงนะครับอะไรคือ fake news นะครับเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงความจริงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับอันที่สองคือเราสื่อสารไปแล้วเราอยากให้เกิดการลงมือทำ นะครับก็คือเราไม่ใช่สื่อสารไปแล้วก็รับรู้ ปลื้มใจดีใจเสียใจเฉยๆแต่ว่าเราทุกคนต้องช่วยกันสร้างการเปลี่ยนแปลง โดยการลงมือทำนะครับ
สำหรับโครงการโลกเปลี่ยนต้องเรียนรู้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีสำหรับการเรียนรู้และการแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์สิ่งแวดล้อมทั้งในระดับชาติและประเทศไทยรวมทั้งเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การจัดทำโครงการทางด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและร่วมกันหาคำตอบของผลกระทบที่ทำให้สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อร่วมกันหาแนวทางในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับหน่วยงานพันธมิตรเพื่อขยายผลการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ